ตอนแรกอะเราโกรธเราเกลียดเขานะเพราะว่าเขาเข้ามาไงแต่เรายังไม่รู้ว่าเขาอะโดนหลอกเข้ามา
เล่าให้ฟังหน่อยครั้งแรก
โอ้ยเขินอยู่แล้วค่ะมันก็แปลกๆอะเพราะปกติอะมันปกติมันก็เขินเขาอยู่แล้วมันแปลกๆไงแล้วมันเป็นผู้หญิงด้วยกันอะเรามันรู้สึกแบบมันแปลกๆมันถ้าสำหรับเราอะมันเหนือธรรมชาติมันไม่ปกติ
อ้อมเชื่อไหมในชีวิตกูไม่เคยมีกูใฝ่ฝันมากชีวิตนี่คือความใฝ่ฝันของโกบอยเลยนะ สวัสดีครับ FC KoBoyKrush ทุกคนครับขอต้อนรับสู่รายการเลี้ยงชีพครับวันนี้ผมอยู่ที่บริษัทตะวันออกบริษัทนี้ก็คือรับออกแบบก่อสร้างนะครับ
ออกแบบบ้านออกแบบภายใน
แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมอ้อมนะครับเป็นกรรมการบริษัทแล้วก็เป็นคนเขียนแบบในบริษัทครับผม
แล้วส่วนน้องตันหยงอะคะ
ส่วนมากก็จะเป็นทำหน้างานเป็นแอดมิน
ของน้องแอนล่ะ
ทำการตลาดค่ะ
เป็นการตลาดที่หนูทำมันเป็นแบบไหนลูก
ใช่ค่ะ ก็พวก Lazada พวก Facebook อะไรเงี้ยค่ะ
อธิบาย FC ทุกคนผมเนี่ยไปรู้จักกับเจ้าอ้อมเนี่ยทางผ่านไลฟ์ TikTok ปกติแล้วก็บอยจะไลฟ์ TikTok ทุกๆ5 ทุ่มว่างๆเขามาไลฟ์เล่นก็คุยกันมีอยู่วันหนึ่งอ้อมเขาก็เข้ามาใน TikTok นะครับเข้ามาใน TikTok แล้วเราก็เชิญขึ้นมาแล้วก็คุยอ้อมทำธุรกิจอะไรอ้อมเขาบอกว่าธุรกิจเขาน่าสนใจนะธุรกิจคุณคือบ้านแล้วก็ขายผ่านออนไลน์ แต่ไม่ใช่แค่นี้ครับคุณผู้ชมครับแล้ววันนี้ที่ผมดั้งด้นมาถึงชลบุรีพวกคุณรู้ใช่ไหมว่าผมมาเพื่อการนี้ คือไอ้ตัวนี้คือไอ้ตัวนี้ตัวเดียวที่ทำให้ TikTok กูโดนแบน แล้วผมก็ไม่เข้าใจว่า TikTok มันจะแบนผมทำไมนี่คือเราท้าว่ามานะบ้านบอกอยู่ชลบุรีทำอาชีพนี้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 แล้วก็เราก็ถามมุมนั้นมันมีสาวๆมาด้วยไง มันมีสาวๆในห้องผมมันมีสาวๆขึ้นไลฟ์ด้วยเราก็เลยแบบว่าอยากจะติดต่อบอกเอาไหมเฮ้ยนี่เขียนแบบนะวิศวกรนะเขียนแบบนะเอาไหมผมมีแฟนแล้วครับผมมีภรรยาแล้วครับไอเราก็ปากหนักอ๋อมีภรรยาแล้วเหรอมีกี่คนเล่าอ๋อผมมี2 คนครับเฮ้ยตกใจ มี2 คน2 คนแล้วตอนนี้อยู่กันยังไงอะไรยังไงก็ถามลึกจน TikTok ขึ้นแบนผมมาว่าผมคุกคามอ้อมมัน แล้วก็แบนระงับกูอาทิตย์หนึ่งโอ้โหแม่เจ้า วันนี้ขออนุญาตสัมภาษณ์เนาะ อ้อมตอนนี้คืออาชีพก่อนอาชีพก็คือออกแบบถูกไหม แบบส่วนใหญ่แล้วเป็นยังไงคือจริงๆน้องบอกว่าน้องไม่ได้เป็นวิศวกร
ใช่ครับจบม.6
จบม.6 แล้วน้องไปชอบไออาชีพนี้ได้ยังไง
ผมเป็นแอดมินสั่งของก่อนนะเมื่อก่อนตอนฝึกงานตอนช่วงอายุ20ครับเป็นแอดมินฝึกงานแล้วก็เจอพี่ที่ทำงานที่เขาเป็นรุ่นโตกว่าเขาใช้คอมไม่เป็นผมใช้คอมเป็นเขาก็เหมือนว่าเขาก็ร่างระยะมาให้ดูแล้วก็ร่างตามที่เขาจนเราก็เป็นไปด้วยออกมารับงานนอกกับพี่ที่ทำงานครับเป็นฟรีแลนซ์ด้วยกันแล้วก็ไปรับงานกันเอง
แล้วเราไปมองยังไงให้มันเป็นเหมือนอาชีพเป็นหลักเลย
เมื่อก่อนมันเป็นฟรีแลนซ์จนมันมีลูกค้าที่เขาไม่สะดวกเดินทางเข้ามาคุยกับเราหรืออะไรเงี้ยเขาก็อยากให้เราเขียนเสร็จแล้วก็คือปริ้นแล้วก็ส่งไปให้เขาส่งไปเราก็เลยว่าเอ้ยทำไม ในออนไลน์มันก็ต้องขายได้เหมือนกันก็เลยเป็นการทำแบบออนไลน์ขึ้นมา
แต่สุดท้ายแล้วแบบเราเนี่ยมันผ่านวิศวกรมาอยู่แล้วเพราะเราทำแบบเราทำขายจนแบบว่าวิศวกรเอ้ยมันแบบนี้แบบนี้
อยู่แล้วครับ ใช่ ใช่
ทีนี้ดินล่ะดินของแต่ละ บ้านมันจะคล้ายๆกันไหมในประเทศไทย
ไม่เหมือนกันส่วนใหญ่เราจะให้ลูกค้าโทรสอบถามของทางกองช่างพื้นที่ก่อนว่าละแวกบ้านของละแวกนั้นต้องมีการลงเข็มไหมพื้นที่หน้าดินเป็นยังไงแล้วเขาจะส่งข้อมูลตรงนี้เข้ามาให้เราครับ
แต่แบบคุณยังไงก็ไม่เกิน2ชั้นก็คือไว้ชั้นเดียว
แบบขายสำเร็จรูปจะเป็น1ชั้นส่วนแบบที่สั่งทำเราทำได้ทุกอาคารครับเป็นโกดังเป็นอะไรได้หมดครับ
ส่วนใหญ่ข้อมูลของลูกค้าลูกค้าจะต้องการอะไรยังไงบ้าง
ส่วนมากเลยนะคะลูกค้าต้องการอยากเขียนบ้านประมาณนี้กี่นอนกี่น้ำเป็นทรงไหนประมาณแบบโมเดิร์นปัญญานอร์ดิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ หนูมีแบบในมือทั้งหมดกี่แบบ
100 บวกนะคะ
100 บวกครับเกือบ200แล้วครับ
ไอ้นี่คือผ่านจากคุณเป็นคนออกแบบเอง
เฉพาะแบบสำเร็จครับไม่รวมแก้ไขไม่รวมกับงานลิขสิทธิ์ครับผมหน้าที่หลักของผมก็คือขึ้นโมเดล render งานแบบมันจะมีหลายส่วนครับมันจะมีส่วนของคนที่เขียนแปลนขออนุญาตที่ลูกค้าได้ครับส่วนตรงนั้นจะไม่ใช่ของทางผมครับผมจะสับลงไปให้น้องทำอีกทีหนึ่งเราจะกระจายงานกันเป็นทีมก็คือผมรับมาผมขึ้นโมเดลขึ้นเสร็จผมโยนให้คนทำแปลนขออนุญาตคนทำแปลนเสร็จเขาก็ต้องโยนกลับมาเพื่อที่จะให้คนทำ
ครับ
BOQ ทำงานต่อ BOQ ก็คือประเมินราคาว่าบ้านหลังนี้มันจะจบอยู่ที่งบเท่าไหร่ เราตันหยงเขาก็จะเป็นคนเอาเอกสารทั้งหมดมารวมเพื่อที่จะส่งให้ลูกค้าครับ
อ้อมโคบอยอึ้งกับคุณมากเลยคุณไม่ได้เรียนมาด้านสายนี้เลยแต่คุณใช้วิชาครูพักลักจำแล้วจะทำให้โกบอยรู้ได้ไงมั่นใจได้ไงว่าแบบที่คุณออกแบบมันไม่ได้ผ่านที่คุณเรียนมา
แบบโดยปกติแล้วถ้าเรายื่นกับทางกองช่างหรือว่ายื่นขออนุญาตครับโกบอยถ้ามันไม่ผ่านมันจะถูกตีกลับมาทันทีโดยของเราที่ทำกันมาเราจะถูกตีกลับแค่เรื่องแค่ระยะร่นที่ลูกค้าไม่ได้แจ้งไว้ล่วงหน้าส่วนใหญ่จะมีแค่นั้นเรื่องของโครงสร้างทางบริษัทเราไม่เคยถูกตีกลับเลยครับ
ย้อนกลับมาที่น้องแอนครับหน้าที่ของหนูคือการตลาดหนูต้องทำอะไรบ้างลูก
ก็จะคอยไปฝากงานตามกลุ่มอย่างเงี้ยค่ะ
หนูจบอะไรมาลูก
หนูจบม.6 ค่ะ
ก็ไม่ได้
แต่ปกติหนูขายของออนไลน์อยู่แล้ว หนูก็เลยจะถนัดด้านนี้อยู่แล้วค่ะ
ก็คือทางเขาจะรับผิดชอบ
ใช่เรื่องการหาออเดอร์เข้ามาเขาเหมือนเขาหาออเดอร์เข้ามาแล้วหยงก็จะรับไม้ต่อก็คือเอาออเดอร์มากองครับมากองเพื่อที่จะสรุปงานเสร็จปุ๊บก็ถูกโยนเข้ามาให้ผมครับงานมันจะเป็นทีมอย่างนี้ครับหาออเดอร์เสร็จแล้วก็
หาออเดอร์หาลูกค้า
ใช่หาลูกค้ามา
แล้วลูกค้าเสร็จปุ๊บส่งให้หยง
หยงเพื่อที่หยงจะเป็นคนคัดกรองเพราะหยงจะรู้ข้อมูลค่อนข้างเยอะว่าเป็นยังไงใช่หยงจะเป็นคนปิด
ไปหาคือลูกค้าส่วนใหญ่เข้ามาแบบไหน
เราก็จะไปโพสต์ตามโพสต์เลยค่ะ 20 กลุ่มอย่างหนูมีเฟซส่วนตัวอยู่2เฟซ
ครับ
ครับ
แล้วก็มีเฟซบริษัทเฟซหนึ่งแล้วก็มีเพจ เราจะเอาตรงนั้นนะคะไปฝากไว้ตามกลุ่ม
แบบไหนที่คนชอบมากที่สุด
ตอนนี้ก็จะมีเป็นนอร์ดิกค่ะ เป็นแบบแนวแบบมินิมอลค่ะแล้วก็ชั้นครึ่ง
ขึ้นหน่อย ทีมงานขึ้นหน่อยนะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะเป็นชั้นครึ่งหลังคาปั้นหยาอย่างเงี้ยค่ะ
รายละเอียดมันหน้าตามลักษณะมันเป็นยังไงคือ1ห้องนอนหรือ2ห้องนอนหรืออะไร
ส่วนมากที่เข้ามาก็จะประมาณ3ห้องนอน2ห้องน้ำค่ะที่จะดีๆแล้วที่ขายดีอะค่ะ
3 นอน 3 นอน 2 น้ำ
แล้วก็ใช่ 3ห้องนอน 2ห้องน้ำ
รับงานปุ๊บปิดจ็อบได้ยังไงเนาะเพราะไอ้นี่โยนคนที่สนใจคือเขายังไม่ได้ปิดจ็อบนะไอ้นี่คือการตลาดเอาคนที่สนใจมาดึงให้ทางนี้หนูมีวิธีปิดจ็อบยังไงลูก
ตอบโจทย์ลูกค้าให้ได้มากที่สุดเหมือนเป็นบ้านเราเองอะค่ะถ้าเขาบอกว่าอยากได้ประมาณนี้แต่ไม่รู้ข้อมูลอะ
ครับ
อยากได้ยังไงอะไรเงี้ยเราก็จะบอกว่าลูกค้าอยากได้บ้านกี่นอนกี่น้ำคะพื้นที่กี่ตารางเมตร
อ่า อ่าอืม
บ้านประมาณนี้โอเคไหมสไตล์นี้แล้วก็ประมาณว่าลูกค้าส่ง
ครับ
ref มาให้หน่อยเราก็จะส่งบ้านเราอะที่ค่อนข้างที่จะตรงกับ ref อะไปให้เขา
ขายเคียงเลย
ส่วนใหญ่ลูกค้าคือ เอาแบบสำเร็จเลยไหมไม่ต้องมาเขียนใหม่ปุ่น
ส่วนใหญ่ถ้าเขา save งบหน่อยเขาจะเอาแบบสำเร็จไปแก้ครับเพราะว่ามันจะโดนแค่ราคาแก้
มันต้องแก้ยังไง
สมมุติว่าเขาต้องการ2นอน2น้ำแต่ว่าตัวผังจริงๆเขาอาจจะไม่ได้อยากได้อย่างนั้นครับแต่อาจจะอยากสลับปรับเปลี่ยนหน่อยแต่ว่าให้รูปบ้านทรงเดิมเพื่อที่จะไม่ต้องโดนราคาเขียนใหม่เราก็จะแก้แค่ผังข้างในให้
ราคาเขียนใหม่กับแบบที่มีอยู่ต่างกันเยอะ
2เท่าครับแต่ว่ามันมีข้อดีข้อเสียก็คือข้อดีก็คือว่าแบบเขียนใหม่เนี่ยเราจะออกแบบดีไซน์ตามพื้นที่ที่ดินของลูกค้ามันจะลงตัวกับที่ดินมากกว่าแต่แบบสำเร็จมันมีขนาดที่มันไม่ตายตัว
และทีนี้แบบที่ออกใหม่มันคือลิขสิทธิ์โกบอยเลยไหมหรือว่าคุณสามารถเอาแบบตรงนี้ไปขายต่อได้
ผมจะมีสองราคาเป็นราคาที่เป็นลิขสิทธิ์ของลูกค้ากับราคาที่เป็นลิขสิทธิ์ของทางเราแต่โดยปกติแล้วลูกค้าจะให้เป็นลิขสิทธิ์ของทางเรามากกว่าเพราะลูกค้าส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้ไปทำอะไรต่อ
หยงแล้วงี้หยงแบบหนึ่งหนูขายอยู่เท่าไหร่ลูกอ่ะ3นอน2น้ำ
แบบสำเร็จอยู่ 3,900 ค่ะไม่รวมแก้ไข
โคตรถูกอ่ะทำไมมันถูกจังอ่ะ
ไม่รวมแก้ไขไม่รวมเซ็นไม่เกิน150ตารางไม่เกิน150ตารางเมตร
ลูกค้าส่วนใหญ่จะแก้ให้แก้อะไรกันบ้าง
แก้ห้องสลับห้องค่ะ
อ่ะฉันออกแบบใหม่หมดเลยประมาณราคา
ก็120 บาทต่อตารางเมตรค่ะ
เราเหมาขั้นต่ำ 12,000 บาท
เหมาขั้นต่ำค่ะถ้าต่ำกว่า100ตารางเมตรก็ตีเหมาอยู่ดีค่ะเพราะไม่งั้นมันต้องขึ้นโมเดลใหม่อยู่แล้ว
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องรองประเด็นหลักจริงๆที่ทำให้กูโดนบล็อก TikTok อาทิตย์หนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราจะคุยกันตอนนี้พักสักครู่ครับเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยรับรองได้ว่าคุณจะว้าวกับ3ท่านนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเขาและการวางแผนเขาผมจะแฉของทั้ง3คนให้หมดเลย ชีวิตเขาอยู่ยังไงเขาอยู่กัน2 1 1ชาย2หญิงอยู่กันยังไงพักสักครู่ครับผม
ราวทูอาหารเสริมสำหรับท่านชาย บำรุงร่างกาย บำรุงเลือด และหัวใจ สนใจสั่งซื้อ @ลาวทู
อ่ะแวะกลับเข้ามานะครับวันนี้ที่บอกว่าจะคุยกับคุณจริงๆจังผมอยากรู้อยากเห็นว่าคุณอยู่กันยังไงแต่จริงๆอ่ะผู้หญิงทุกคนฟังทางนี้โดยเฉพาะเมียโกบอยคัทฟังดูเป็นตัวอย่างคือต้องบอกกันเดี๋ยวทุกคนยังงงโกบอยปูมายังไม่เข้าใจทุกวันนี้คือเป็นภรรยาทั้งสองท่านโดยที่ตันหยงจะเป็นคนที่1และน้องแอนเป็นคนที่2เอาเป็นคุณก่อนเลยอ้อมไปรู้จักกับตันหยงได้ยังไง
นานแล้ววันนี้เป็น12ปีแล้ว
12 ปีที่แล้วแล้วก็แลกพินบีบีกัน
ตอนนั้นหนูทำอะไรตันหยง
อ้าวหนูยังเรียนอยู่ค่ะ เรียนมหาลัยอยู่ค่ะ
เรียนแล้วคุณอ่ะ
ผมไม่ได้เรียนแล้วครับผมก็ช่วยแม่ขายข้าวขายอะไรเงี้ย
อะไรที่มันทำให้แบบอุ๊ยเหมาะและเข้ากันแล้วจนแต่งงานกัน
ผมรู้สึกว่าอย่างของคนแรกผมได้เป็นตัวของตัวเองตั้งแต่แรกเลยครับไม่ต้องมาขายโปรโมชั่นให้เขา
เขาไม่เคยเป็นฝ่ายไปหาหนูนะหนูเป็นฝ่ายหาเขาขับรถมาหาเขาตลอด
ตอนนั้นเขาส่งนี้ป่ะ
ไม่ค่ะเมื่อก่อนไม่เพิ่งสักเมื่อปลายปีที่แล้วเองค่ะสักปลายปีที่แล้ว
แล้วตอนนั้นสภาพเขาเป็นยังไง
อ๋อมันมีลูกแต่งงานอยู่นะตอนนั้นเขาตัวเล็กมาก
เล็ก
ใช่ค่ะมันไม่ได้อย่างนี้
นัดเจอกันใครเป็นคนนัด
หนูค่ะหนูบอกว่าถ้าคุยไม่เห็นหน้าไม่คุยก็เลยขับรถมาหาเขาเลย
คุยกันนานหรือยังถึงจะแบบเฮ้ยยอมขับรถมาหาเขา
เหมือนผมอะไม่ค่อยมีรูปในเฟซด้วยเขาเลยบอกว่าอยากเจอหน้ามากกว่า
อยากเจอตัวจริง
อยากเจอตัวจริงว่าเป็นคนจริงไหมอะไรเงี้ยตรงปกไหมอะไรเงี้ยครับก็เลย 2-3 วันเขาก็มาขอดูหน้าคือมาขอเจอตัว
ภาย 2-3 วันนี้ขอดูตัวเลยเหรอ
มันขอดูตัวไม่ได้หมายความว่าจะคบกันหรืออะไรเงี้ยครับคือแค่อยากรู้จักกันไว้เฉย
พอเจอตัวจริงแล้วเป็นไง
ก็โอเคนะคะเขาเป็นคนตลกอะไรเงี้ยเป็นคน take care ดีแต่เขาก็ประหลาดตั้งแต่แรกนะ
ประหลาดยังไง
เขาโกนคิ้ว นี่เพื่อนเขายืนยันได้
แล้ววันนั้นที่เราไปเจอรู้สึกยังไง
รู้สึกยังไงก็
โอเคแล้ว
โอเคค่ะ
ใช้ได้คุยต่อนะ
ใช่ค่ะ
ใช้เวลาคุยกันกี่ปีถึงจะแบบตกลงป่องชิ้นกันนะตกล่องป่องชิ้นเขาเรียก
5-6 เดือน 5-6 เดือนค่ะเพราะว่าแม่แฟนเขาจะไปเมืองนอกก็เลยแต่งงานกันตอนนี้แม่แฟนอยู่เมืองนอกค่ะ
ฮะ ใช้เวลา6 เดือน
ประมาณ5-6 เดือน
5-6 เดือนเองมั้งคะ
จีบ5-6 เดือนคุณขอแต่งงานเลยเหรอ
แต่งนี่คือแบบว่าเหมือนว่าเราอยู่กันเราคบกันประมาณเดือนกว่าๆก็คือตกลงเป็นแฟนกันก็คือยังไม่ได้แต่ง
อ๋อเนี่ยคุณข้ามผมคือคุณเนี่ยถวายใจให้เขาถวายตัวเขาภายในเดือนเดียว ถูกไหม แล้วหนูไปเห็นอะไรในตัวเขาถึงแบบว่าฝากชีวิตให้เขา
เขามีความเป็นผู้นำสูงค่ะเขามีความคิดมากกว่าอายุตัวเองเพราะตอนนี้เราอายุเยอะจริงแต่ความคิดเขาโตกว่าเราอยู่แล้ว
ท่านผู้ชมครับตอนนี้หยงกับแอนเนี่ยอายุ30 ปีเท่ากันแล้วก็ของ
28
อันนี้เด็กกว่า
ใช่ค่ะ
คุณเขาบอกว่ากินผู้ใหญ่เป็นอมตะกินหรือว่ากินเด็กเป็นอมตะ แต่นี่กิน2 ตัวอมตะยิ่งกว่ามีลูกมากี่คน
สาม
3 คน
และมือที่3มันมายังไงไอ้ตัวเขียวเนี่ยไปเจอมันได้ยังไง ไอ้ตัวเนี้ยมือที่3นะบอกให้
ก็ step เดียวกันครับก็ Facebook เหมือนกันครับอันนี้เคยซื้อขายโทรศัพท์กันเมื่อก่อนเขาขายโทรศัพท์เขาขายของออนไลน์ด้วย
ตอนนั้นขายโทรศัพท์อยู่เซ็นทรัลค่ะอยู่ร้านหนึ่ง
เซ็นทรัลพระราม 2
เซ็นทรัลชลบุรีเขาก็ทักไปแบบว่าอยากซื้อโทรศัพท์อะไรเงี้ยก็โอเคก็หาให้น่าจะเป็นหัวเว่ยค่ะ
ตอนนั้นเป็นรุ่นไหน
P30 Pro ซื้อให้หยงไปรับด้วยค่ะจงไปรับ
แล้วตอนนั้นคือเราเห็นเราชอบหรือว่าเราอยากจะซื้อโทรศัพท์จริงๆเอานะ
ซื้อโทรศัพท์เฉยๆครับไม่ได้คิดอะไร
แต่ก็แหมทักถูกร้านนะทักถูกคนด้วยที่อื่นก็มีทั่วไป
มันขึ้นหน้าฟีดอะเพื่อนผมมันน้อยครับในเฟซอะแล้วเขาขายประจำอยู่แล้ว
แหมมันจะขึ้นอะไรขนาดนั้นพอดีเราช่วงนั้นน้องแอนโสดไหม
ไม่โสดค่ะ
ก็คือไม่ได้สนใจกับลูกค้าคนนี้
ไม่ได้สนใจ
เขาก็รู้ว่าไอ้เหี้ยซื้อมาปุ๊บแม่งเอาโทรศัพท์ให้เมียด้วยแต่ก็คงไม่รู้แหละ
อันนั้นไม่รู้ค่ะ ไม่รู้
เพราะว่าไม่ได้อยู่ใน
เขาเราก็ไม่ได้ไปถามเขาขนาดนั้นว่าเขาแค่ต้องการรุ่นไหนสเปคไหนแล้วก็หาให้แล้วก็หาเขามา2-3รุ่นก็ตัดสินใจดูว่างบเท่านี้กับรุ่นเนี้ยเราโอเคไหมถ้าโอเคก็โอนเงินแล้วก็ต้องช่วงนั้นโควิดค่ะแล้วเซ็นทรัลมันปิดเราก็จะขายออนไลน์ใช่ใช่
อ่าฮะ อ่า ร้อน ขายออนไลน์
ประมาณ3 ปีที่แล้วอะค่ะณตอนนั้น
แล้วพอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บอะไรที่มัน
เขาก็บอกว่าเขาให้แฟนมารับหยกก็เป็นคนมารับเครื่อง
อ๋อตอนนั้นคุณก็ไม่ได้คิดอะไร
ไม่ได้คิดอะไรค่ะ
แต่คือพอน้องก็หน้าตาดีเอาเขาซื้อเขาหน่อย
ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรเลยครับก็ครับผมแค่สอบถามเฉยๆ
แล้วก็เขาทักมาอีกทีก็คือทักมาซื้อ
อ่า
iPad ให้หลานตอนนั้นเขาบอกว่าเป็นหลานแต่เขาซื้อให้ลูกเขา
ตอนนั้นออกไลน์
ฮะ
อันนั้นออกไลน์
เพราะเป็น iPad ลูกสองเครื่อง
เป็น iPad ลูกเขาบอกว่าผมอยากได้
ซื้อ iPad ให้ลูก
iPad ให้หลาน2 เครื่อง
ให้หลานสองเครื่อง
แล้วเขาก็ทักมาอีกครั้งก็คือซื้อโทรศัพท์ให้น้องแต่เขาใช้
ให้น้องอีก น้องคือใครครับ
อันนี้ผมซื้อเอง
เขาซื้อใช้เองแต่เขาบอกว่าซื้อให้น้อง
ผมซื้อใช้เอง
ซื้อให้น้อง
เราก็ว่าอ่ะโอเคหาให้เราก็
ใช่ เพราะว่าเหตุผลที่บอกว่าไม่ได้ซื้อให้ใครที่เกี่ยวกับเราคือผมไม่อยากออกไปเอาเอง
ให้ใครไปรับ
หยงจะเป็นคนไปรับ
หยงอีกแล้ว
เพราะหนูเป็นคนที่แบบขับรถตลอดเวลาไงเขาจะอยู่บ้าน
หยงบริสุทธิ์จริงลูกเป็นเด็กที่ดีมากโยง
แต่หนูว่าหนูก็เราขายของอะค่ะเราก็โอเคเราไม่ได้คิดอะไรเราก็ขายของ
อ่ะ เราก็ไม่ได้คิดอะไร แต่วันที่พีคคือวันนั้นเขาโพสต์อะไรของเขาเหงาเหงาเศร้า
ไม่ค่ะ
ไม่โพสต์ไปเรื่อยเขาก็โพสต์ไปเรื่อยของเขาอยู่แล้ว
หนู ก็โพสต์ของหนูไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ทักมาเราก็บอกเอ้าใครวะไอ้คนนี้มันเคยซื้อโทรศัพท์เรานี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย
ๆเออ เออเออเออ
ก็คุยก็คุยแต่ก็ไม่ได้คิดอะไร
อืม
หน้ามืด
อยู่แล้วค่ะ
ไม่มืดเมียคุณสองคนแจ่มทั้งคู่เลยคุณไม่มืดหรอกแล้วยังไงต่ออ่ะแล้วไปอยู่ๆจะไปเป็นแฟน
ก็คุยกันพักหนึ่งอะค่ะ
คุยกันยังไงลูก
คุยกันปกติก็คุยเป็นพี่น้องเขาจะเรียกหนูพี่
วันนั้นเหมือนใช่
หนูรู้ไหมว่าเขามีครอบครัวแล้ว
ไม่รู้ค่ะเขาไม่บอก
เขามีแค่หลานสองคนแปลว่าช่วงคุณอกหักด้วยหรือเปล่ามันเลยทำให้แบบว่า
อาจ
ดวงตกครับ
ไม่ถึงกับอกหักค่ะแต่ก็คือเราไม่ได้
ใช่
โสด
มีใครไม่ได้มองใครแล้วเราก็ไม่ได้อยากมีใครแล้วในตอนนั้น ก็คุยกันมาสักพักหนึ่งอะค่ะก็หลายเดือนอยู่แล้วเขาก็บอกว่าผมมากินข้าวกันไหมเราก็ไปกับเพื่อนเขาก็ไปกับเพื่อนเขาเราก็ไปกับเพื่อนเรา
แล้วยังไงวันนั้นไปเสร็จ
เหมือนว่าเราไม่ได้คิดที่จะแบบคบกันหรือมาเพราะเดทอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเหมือนว่าเขาก็อยู่แถวนั้นก็แวะมากินข้าวอะไรประมาณเนี้ยตอนนั้นวันแรกอ่ะคือเขามาในชุดที่เขาไปถ่ายแบบมามันเป็นลุคเหมือนกับเป็นเหมือนชุดกีฬาอะไรเงี้ย
อ่า
เป็นชุดอารมณ์แบบ
แอโรบิก
อารมณ์แดนเซอร์อารมณ์ประมาณนั้นใช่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 ค่ะ
ดูสปอร์ตหน่อย แล้วเนี่ยเราเป็นคนชอบผู้หญิงสปอร์ตด้วยสิ เอานะ
ไม่ครับตอนนั้นก็คือรู้สึกว่าก็เฉยๆคือเจอแล้วเฉยๆเพราะว่าลุคก็ไม่ค่อยจะตรงกับของทางผมเท่าไหร่
แล้วไปตกลงตกล่องป่องกินยังไง
มาเริ่มคิดจริงๆคือตอนพอตอนเริ่มรู้จักชีวิตเขาพอเราเข้ารู้จักชีวิตใครมากเนี่ยครับมันจะเกิดเขาเรียกว่าเกิดความสัมพันธ์ที่ใช่ใช่เพราะว่าตัวเขาเป็นคนตัวคนเดียวที่เขามาอยู่นี่เลยครับ
ความผูกพัน โอ้ใช่ใช่เขาตัวคนเดียวด้วย
ใช่แล้วเขา ใช่แล้วเขาก็อยู่แต่ในห้องเขาเช้ามาเขาทำงานเย็นก็กลับอะไรเงี้ย
เราไปเริ่มชอบเขาตั้งแต่เมื่อไหร่
อธิบายครับก็คือหยงอ่ะช่วงนั้นหยงเขาไม่ค่อยได้อยู่ที่นี่ครับ
ครับ
แยกกันอยู่แล้ว
หยงไปทำอะไรลูก
อยู่หุบบอนค่ะอยู่ไกลหุบบอนค่ะ
อ๋อทำไมถึงแยกกัน
ปกติเป็นอย่างนี้แล้วเป็นคนที่ติดบ้านแล้วเป็นลูกคนเดียวพ่อก็จะใช้งานไม่ได้ใช้งานแบบมีธุระกับเราอะไรเงี้ยวานอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วงนั้นยังขับรถตู้อยู่ยังไม่ได้ออกมาแบบอย่างเงี้ยค่ะ
วานให้ทำนู่นทำนี่หน่อย ยังไม่ออกมาทำงานกับผม
หยงรับขับรถตู้
ใช่ค่ะขับรถตู้มาก่อนค่ะ
ก็วันนั้นไม่ได้อยู่ด้วยกัน
มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่า
ไอ้นี่ก็เลยพาไอ้นี่มาบ้าน
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เขาก็เลยไม่
กูว่าแล้ว มึงพามาบ้าน
<laughs> เรา พามาบ้านแล้วพามาบ่อยแล้วเราก็ไม่ได้
ชะล่าใจครับ
ไม่ได้เอะใจ
ติดใจไม่ได้ติดใจอะไร
มีเสื้อผ้าผู้หญิงในตู้หรืออะไรไหม
ไม่มี
เคยถามเขาไหมว่าพี่มีแฟนหรือยังมีเมียหรือยังมีลูกหรือยังเคยถามไหม
คือก่อนหน้านั้นอ่ะเขาบอกว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเขามีก่อนที่ตอนที่ยังซื้อขายโทรศัพท์อยู่
ตอนนี้ยังซื้อ
อ่ะแต่ตอนนั้นก่อนที่เรามาคุยกับเราอ่ะเขาบอกเขาเลิกแล้ว
เหลี่ยม
เขาบอกเขาเลิกแล้วคุยกันแค่เรื่องงานตอนนั้นยังไม่รู้ค่ะว่ามีลูก
ฟังไว้ท่านผู้ชมหยงถามชีวิตจริงหนูเป็นคนไม่หวงไม่หวงไม่อะไรหนูรัก
ไม่เลยค่ะถามเพื่อนเขาได้ปล่อยเพื่อนเขายังบอกเลยว่าอ้อมอิจฉาเมียมึงนะเพราะว่าเขาจะไปร้านเหล้าอยากเอารถไปเอาไปแต่ปกติจะไปรับไปส่งตลอด
หนูไปอยู่ไหนมายุคในยุคที่กูบอยเจอเมียภรรยาคนนี้วะ ทำไมกูไม่เจอแบบนี้มั้งวะ ย้อนกลับมาน้องแอนตอนนั้นคือพอเขาพามาบ้านบ่อยๆแล้วไปตกล่องป่องชิ้นกับเขายังไงวันนั้น
ก็ตกลงคบกันมาเรื่อยๆอะค่ะ
มันเกมกันยังไงวันนั้น
หยงจะรู้วันนั้นมีนัดลูกค้าคุยงาน
ครับ
แล้วเราอ่ะมันเหมือนมีเซนส์อะไรสักอย่างเราก็ไปเปิดกล้องหน้ารถเราร้อยวันพันปีไม่เปิดนะแล้วก็ไปรีกล้องแล้วเราเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชำนาญเส้นทางหรืออะไรเราก็รู้ว่าเส้นทางอ้าวทำไมไปเมืองชลแล้วบอกว่าเราโทรหาเขาก่อนเมื่อเช้าไปไหนมาเขาบอกก็กำลังจะไปรับหยงไปหาลูกค้าหยงบอกไปไหนมารอบที่สองเขาบอกก็ไปหาลูกค้ามาหยงบอกหนูเลยถามว่าไปเติมน้ำมันที่นาปากไปหาใครมาไปส่งใครมาเท่านั้นแหละก็คือเกมแค่นั้นเลย
สารภาพบาปเสร็จก็คุยกันเราก็ต้องนัดคุยกันทั้ง3คนว่ามันเป็นอะไรยังไงเพราะว่าต่างคนคืออย่างของแอนอ่ะคือเขาก็ไม่ได้ผิดเขาก็ถูกหลอกมาเหมือนกันถ้าพูดถึงยงก็ถูกหลอกเราก็เลยนัดกันไปเคลียร์ที่พัทยาเงี้ยแล้วก็ไปคุยว่าเอ้ยมันเป็นมาไงคือเราก็อยากจะให้ยงเข้าใจในมุมของฝั่งเขาด้วยว่าเขาอ่ะไม่ได้ตั้งใจนะเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเรามีแฟนอะไรเงี้ย
ผู้หญิงในร้อยทั้งร้อยมันรับไม่ได้
รับไม่ได้
ใช่ใช่ครับ
ณตอนนั้นช็อกค่ะตอนนั้นไม่รับไม่ได้อยู่แล้ว
ค่ะแล้วตอนแรกแค่รู้ว่ายังไม่เลิกกับแฟนก็ช็อกแล้วนะคะเรารู้ว่ามีลูกทีหลังอะ
รู้สึกผิดแล้ว
รู้สึกผิดใช่
แล้วหยงอะเนาะ
เราก็แบบ
ตอนแรกก็ยังช็อกยัง
ยังงง
แบบยังงงๆอยู่
ต่างคนต่าง
อะไร
ว่าจะยังไงแล้วชีวิตเราจะยังไง
มันไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้กันมาเลยต่างคนต่างไม่เคยเจอเลย
ค่ะ
ที่เจอครั้งแรก3คนพร้อมกันเนี่ยคือเขาก็หยงก็ยังตั้งสติอยู่ว่างั้นขอทุกคนต่างใจเย็น
ไม่ค่ะแต่ตอนนั้นอารมณ์ร้อนจะลงกับรถมากกว่าขับรถใช่หนูขับไปถึงอะหนูเหยียบจากเนี่ยจากนี่นะไปพัทยาแค่20 นาทีเอง
ไม่เกรงใจ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
สุดยอด20 นาที
20 นาที
มึงขับจากชลบุรีเนี่ยนะ
ขับจากเนี่ยไป
ศรีราชา
จาก
ศรีราชาไปพัทยา
ใช่ค่ะจากเนี่ยไปหาดจอมเทียน20 นาที
โอ้โหสุดยอด
ก็ไปเจอเขาเราก็ถามว่าความเป็นมาเป็นยังไง
ใครเขาไปรับ
ใช่เขาไปด้วยกันแต่หนูว่าไปคนเดียวขับรถไปคนเดียว
แต่วันนั้นหนูยังไม่รู้เรื่องนะคะ
ผมหลอกเขาไปด้วยนะวันนั้นเขาไม่รู้ว่าต้องไปเคลียร์กับหยงนะ
จริงเหรอ
ใช่จริงๆอะผมแค่แบบหลอกให้เขาไปเพื่อที่เราจะไปสารภาพบาปกับเมียว่านี่มันเป็น
คุณ นับถือศาสนาอะไรคุณสามารถสารภาพบาปได้ผมอยากจะรู้จริง
ใจเราอะคือเราอยากจะเคลียร์ให้มันชัดไปเลยว่าโอเคเราทำผิดพลาดไปนะแต่ว่าเราก็ยังยืนอยู่ข้างหยงนะตอนนั้นวันนั้นอะคือมันก็ต้องตัดสินใจกันว่า3คนว่าเราจะยังไงเพราะผมอะคำตอบผมมันชัดเจนคือผมมาเลือกแฟนผมส่วนพี่แอนเขาก็เคว้ง
ทุกคนครับทุกคนอาจจะคิดว่าน้องแอนทำไมที่พูดกันอยู่ว่าตัวคนเดียวตัวคนเดียวคือน้องแอนจริงๆเป็น คนสปป.นะครับแล้วก็ มาอยู่ที่นี่ตัวคนเดียวมาทำงานเขาเองเขาก็ปากกัดตีนถีบก็ทำงานอยู่นี่แหละมันเป็นความรู้สึกว่าอ้อมมันเองอ้อมมันก็คิดว่ารู้สึกผิดอันนี้จากที่โคบอยฟังนะแล้วหยงเองก็หยงก็มองว่าพอได้รับรู้ฟังเรื่องราวของน้องเขา
ใช่ว่าเขาไม่ผิด
น้องก็ไม่ผิดแล้วเป็นคนที่มีพื้นฐานจิตใจดีผลปรากฏแล้ววันนั้นเคลียร์กันจบไหมจบกันยังไง
วันนั้นคือจบแล้วแยกย้ายให้ทบทวน
จบที่แยกย้ายกันแยกย้ายหนูแยกออกมาค่ะ
ให้ แยกทุกคนครับแล้วก็เหมือนกับว่าทุกคนต้องทบทวนตัวเองกันครับว่าจะเอายังไงต่อ
ตอนแรกอะเราโกรธเราเกลียดเขานะเพราะว่าเขาเข้ามาไงแต่เรายังไม่รู้ว่าเขาว่าโดนหลอกเข้ามา แล้วเราก็เลยคิดว่าทักไปถามเขาสักหน่อยละกันว่าเป็นยังไงโอเคไหม
แล้วหยงวันนั้นคุยอะไรกับน้องคุยอะไรกับแอน
ก็ถามเป็นไงบ้างโอเคหรือยังจะจุดพีคก็จะเป็นวันที่14อ่ะวันวาเลนไทน์เราบอกว่าเรามากินข้าวด้วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
สามคน
3 คนใช่ค่ะแล้วก็ถามเขาว่าลองมาใช้ชีวิตด้วยกันดูไหมอะไรอย่างเงี้ย
เขาพูดแล้วคุณเป็นไงหรือว่ายังไง
ก็มันก็อึ้งอยู่อะค่ะเราก็บอกว่าเราต้องยังไงวะก็ยังไม่ได้ให้คำตอบนะคะก็ไปคิดก่อนแล้วเราก็แบบเราก็ผูกพันกับเขาแล้วอะค่ะคือตัวแปรจะเป็นเขาเราก็ยังไม่ได้สนใจกับเขาเท่าไหร่
ถ้ามุมกลับกันไอ้นี่เป็นคนแรกไอ้นี่เป็นคนสองกูบอยเชื่อได้ว่าไม่มีวันนี้จะตาม
ไม่มีวันที่จะตามคนนี้แล้วก็ไม่มีวันที่จะต่อกับคนนี้ด้วย
ไอ้นี่กลับมา จบเลย
จบเลยค่ะ
เลือกที่จะจบสามคน
จบ 3 คนแล้วเราอยู่คนเดียวดีกว่า
แล้วก็เป็นคนแรก
ใช่ค่ะ
ทุกอย่างจบหมดเลย
ทุกอย่างจบค่ะ
ทีนี้ขอเข้าไปเรื่องแล้วล่ะ แบ่งกันยังไงเวลานอนถามหยงก่อนดีกว่า
ถ้าจะมีนะคะก็คือถ้าหยงอยู่อย่างเงี้ยก็หยงแต่ถ้าหยงกลับเนี้ยก็เป็นเขาสองคน
แล้วเคยบอกว่า
มัดรวม
มัดรวมมัน
ก็อยู่ที่คุยอยู่
อยู่
ที่ว่า
ที่หยงเป็นหลักหยงโอเคไหมถ้าหยงโอเคก็โอเคถ้าหยงไม่โอเคก็จบ
เหรอ เล่าให้ฟังหน่อยครั้งแรก
โอ้ยเขินอยู่แล้วค่ะมันก็แปลกๆอ่ะเพราะปกติอ่ะมันปกติมันก็เขินเขาอยู่แล้วมันแปลกๆไงแล้วมันเป็นผู้หญิงด้วยกันอ่ะเรามันรู้สึกแบบมันแปลกๆมันถ้าสำหรับเราอ่ะมันเหนือธรรมชาติมันไม่ปกติ
อ้อมเชื่อไหมในชีวิตกูไม่เคยมีกูใฝ่ฝันมากชีวิตนี่คือความใฝ่ฝันของโกบอยเลยนะคุยกับไอ้นิกกี้เราสองคนไม่เคยมีเรื่องแบบนี้ กูใฝ่ฝันมากเลยนะ
ส่วนใหญ่ก็ต้องเริ่มที่หยงก่อนเพราะหยงเขาจะเป็นหลักแล้วก็
อะไรนี่ทำไม
เราก็ค่อยเสริมก็มันแล้วแต่ feeling นะตอนนั้นครับว่า
ฮะ
จะยังไงกันต่อ
ทุกคนต้องเสร็จกันหมดไหมผู้หญิงอ่ะหยงเสร็จแล้วไอ้นี่ต้องเสร็จต่อ
ใช่ใช่
ต้องเป็นอย่างนั้นเลยเหรอ
ทุกครั้งก็จะเป็นอย่างนั้นครับ
วางแผนจะมีลูกกันไหม
ไม่
ไม่ค่ะ
ครับเรื่องมีลูกนี้คุยตั้งแต่
คิดว่า
เป็นข้อตกลงของเราอยู่แล้วค่ะ
เราเริ่มคบกันแรกๆแล้วว่าใช่
แต่ไม่มีลูก
ไม่มีเราก็ไม่ได้อยากมี
ว่า ใช่ไม่มีใครอยากมี
ลูกของหยงเรียกน้องแอนว่าอะไร
เรียกว่าป้าค่ะอันนั้นเขาก็รับรู้ลูกคนกลางติดเขามากกว่าหยงอีก
ติดมากกว่าหยง
ตอนนี้
เขา
หรอ
ใช่ใช่
ก็จะนอนอยู่นี่ตลอดอยู่กับแอ
เขาจะนอนกับแอนตลอด
เขาจะมานอนกับหนู
นตลอด
คนกลางจะนอนกับแอน
ตลอด
ใช่
ลูกคนกลางผู้หญิงผู้ชาย
ตลอด ผู้หญิงค่ะสามใบเถาค่ะ
ผู้หญิง 3 คน
อ๋อหรอทุกวันนี้ลูกก็รับได้
รับได้ค่ะลูกรับได้
ทำได้ ลูกรับรู้
แต่ถ้าเลิกกันลูกรับไม่ได้
หยงก็ไปถามแล้วพ่อแม่ฝ่ายหนูรู้ไหม
รู้ค่ะตอนนี้รู้แล้วค่ะ
แล้วพ่อแม่คุณ
รู้ครับ
แล้วพ่อแม่คุณ
รู้วันนี้แหละค่ะ
เรารู้สึกว่าเราเป็นส่วนเกินไหมถ้าถามหยงตอนนี้โกบอยถามจริงๆ
เมื่อก่อนมีค่ะเดี๋ยวนี้ไม่มีเพราะว่าเมื่อก่อนมันไม่ได้เข้าใจมันช่วงปรับตัว
ช่วงปรับตัว
มันมีน้อยใจอยู่แล้วเพราะเอาพูดตรงๆเมื่อก่อนเราแบบอยู่คนเดียวเบอร์หนึ่งหรืออะไรเงี้ย
ทุกวันนี้นิยามความรักของหยงคืออะไรบอกเขาว่าหน่อยได้ปะ
มันแค่อยู่ด้วยกันพิสูจน์ให้คนภายนอกรู้ว่าที่มันเป็นอยู่เนี่ยมันไม่ได้แย่ถ้าเราอยู่ด้วยกันเนี่ยมันทำให้เราแบบมีชีวิตที่ดีได้หมายความว่าเราช่วยกันทำงานตั้งใจทำงานหรือแบบพิสูจน์ให้คนรอบข้างเห็นว่ามันไม่ได้แปลก
ตอนนี้น้องแอนเรื่องความรักของทั้งสามคนแอนคิดยังไง
ถ้าณตอนนี้มันโอเคถามว่าคิดยังไงมันแปลกไหมมันถามว่ามันแปลกสำหรับทุกคนอยู่แล้วค่ะแต่เราก็โอเคที่จะอยู่อย่างนี้อยู่ตรงนี้แล้วยังมีเขาอยู่กับเรา
เราจะคุยกันว่าถ้าสมมุติว่าใครมีคิดอะไรในใจต้องรีบเอาขยะของความรู้สึกออกมาเคลียร์
ขยะในใจออกมา
เหมือนอย่างหยงถ้าสมมุติว่าเหมือนเมื่อก่อนแรกๆช่วงปรับตัวครับจะมีแบบนอยหึงอะไรเงี้ยเขาก็จะรีบพูดทันทีเลยว่าเอ้ยมีอาการว่าอะไรเงี้ยผมว่านิยามจริงๆมันคือความเข้าใจมากกว่า
ถ้าหยงกับแอนจับได้ว่ามีอีกคนหนึ่งจะยอมรับเขาได้อีกไหม
ไม่ค่ะรับข้อตกลงของเราไม่ได้แล้วค่ะ
ชัดเจนแล้ว
ชัดเจนค่ะ
อ่ะฝากบริษัทหน่อยดีเครื่องตัวนี้เครื่องนี้
ฝากแบบบ้านตะวันออกด้วยนะคะถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ค่ะจะแนะนำอย่างดีค่ะ
Marketing ครับฝากหน่อยครับผม
ก็ฝากช่องทางด้วยนะคะแบบบ้านตะวันออกนะคะจะมีเพจนะคะแบบบ้านตะวันออกแล้วก็จะมีใน Lazada ค่ะแล้วก็จะมีเว็บเปิดใหม่จะเป็นเขียนแบบบ้านตะวันออกเลยค่ะ ฝากก็มีทุกช่องทางค่ะติดตามได้หมดเลยค่ะ
คุณอ้อมครับฝากเมียสองคนนี้หน่อยกับ FC หน่อย
ก็จริงๆฝากถึงสังคมภายนอกดีกว่า
โอ้โหมาหล่อแล้ว
เพราะว่าจริงๆอ่ะก่อนที่เราจะมาออกรายการอ่ะคือมีความกังวลว่าเราไม่ค่อยอยากออกเพราะว่าชีวิตเราอยู่ณตอนเนี้ยเราผมโอเคผมค่อนข้างสงบแล้วก็ผมค่อนข้าง happy กับการใช้ชีวิตทีเนี้ย ผมไม่อยากให้มองว่าใครเป็นคนผิดในเนี้ยเพราะคนผิดจริงๆมันคือผมคนเดียวคือถ้าจะให้มองหรือว่าจะพูดอะไรอะไรเงี้ยถึงใครต่อใครให้มาลงที่ผมเพราะว่ามันไม่ใช่ความผิดของเขาทั้งคู่
มันไม่มีใครนั่นหรอกทุกคนเขาก็โอเคหมด
ใช่เป็นห่วงแค่เรื่องด้านนั้นเลยครับ
นะครับแต่ว่า ไม่มีเอาจริงๆ FC โกบอยก็อยากให้มองอีกมุมหนึ่งนะสิ่งที่วันนี้โกบอยเผยแพร่ออกไปหรือทำคลิปเนี่ยจริงๆต้องขอขอบคุณน้องๆทั้ง3ท่านโดยเฉพาะสุภาพสตรีทั้ง2ท่านนี้นะครับแล้วหยงเนี่ยก็คือในมุมหนึ่งถ้าเกิดคุณวิเคราะห์ดีๆหรือคุณดูดีๆหยงจะเป็นคนที่จิตใจดีมากจริงๆแล้วผมมองเรื่องของความรักมันออกแบบไม่ได้ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากๆจริงๆขอบคุณมากที่เปิดโอกาสให้โกบอยมาสัมภาษณ์นะเทปนี้สนุกมากวาจาใดที่แบบว่าล่วงเกินแล้วพูดอะไรที่มันดูแล้วไม่ดีแบบว่าเหมือนกับไอ้เขาเรียกอะไรนะใน TikTok บอกคุกคามก็กูไม่คุกคามขอโทษด้วยเพราะเพื่ออรรถรสแต่จริงๆแล้วนับถือตัวน้องหยงเองแล้วก็นับถือสปิริตด้วยแล้วก็น้องแอนด้วยวันนี้โกบอยคัทลาไปก่อนขอบคุณที่รับชมและติดตามนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วก็ใครที่อยากได้แบบบ้านสวยๆนะฮะก็อย่าลืมนะครับที่ไหนครับ
แบบบ้านตะวันออกค่ะ
ตะวันออกค่ะ
แบบบ้านตะวันออกนะครับเราขึ้นให้ไปติดตาม support จิตใจกันนะครับและอย่าไปคอมเมนต์อะไรกันเยอะแยะนะคอมเมนต์ในสิ่งที่ดีๆพอมึงอย่าไปอะไรมากเพราะเขาอยู่กัน3คนเขารักกันวันนี้เราเอามาเผยแพร่เฉยๆโกบอยคัทลาไปก่อนสวัสดีครับ